สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผมกันนภัทรเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับจะพาไปดูฝีมืออันน่าทึ่งจากกะลามะพร้าวครับ แบรนด์สุดยอดทางมะพร้าว ของพี่สุดยอดครับ ชาวตำบลเขาปูน อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง งานฝีมือรูปมดคันไฟ มอเตอร์ไซค์ เครื่องบินที่ดูเหมือนจริงนี้ครับ ทำมาจากกะลามะพร้าว โดยพี่สุดยอดวัย สี่สิบหก ปี ที่มีอาชีพหลักคือทำสวนกรีดยาง และมีอาชีพเสริมคือสร้างสรรค์ผลงานจากกะลามะพร้าว งานจักสาน และเป็นวิทยากรงานจักสาน เรามาคุยกับพี่สุดยอดกันเลยครับ สวัสดีครับ พี่สุดยอดครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสุดยอดสวัสดิยันนะครับ อยู่หมู่ที่เจ็ดตำบลเขาปูนอำเภอยอดจังหวัดตรังครับ เป็นเจ้าของเพจสุดยอดทางมะพร้าว
ก่อนอื่นครับถามเลยครับว่าพี่สุดยอดเนี่ยชื่อสุดยอดตั้งแต่เกิดหรือว่าเพิ่งมาตั้งเพราะว่าฝีมือสุดยอดครับ
พ่อเป็นคนตั้งให้ ทีแรกนึกว่าผมเป็นคนสุดท้องแล้ว ทีนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าสุดยอด แต่บังเอิญยังมีน้องอีกคนนึงคลอดตามหลังมาชื่อสุดพิเศษเนี่ยที่มาของคำว่าสุดยอด
ชื่อสุดยอดเนี่ยคิดว่าเก๋แล้วนะครับพี่ยังมีน้องชายชื่อสุดพิเศษอีก สุดยอดทำมะพร้าวเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ไปเจอมะพร้าวลูกมันโตมากเพราะมันมันไม่เคยเห็นเนาะก็เลยได้ได้เนี่ยคิดว่าทำกระปุกออมสินอย่างแรกเลยทำเป็นรูปมังคุดมา แล้วก็ต่อจากนั้นก็ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆพวงกุญแจหรือว่าเป็นทัพพีหรือว่าเป็นตะหลิวอย่างเงี้ยเป็นช้อน เป็นแก้วกาแฟเป็นชามหลายๆอย่าง
หลังจากที่พี่สุดยอดได้นำกะลามะพร้าวมาทำเป็นรูปมดคันไฟแล้วนะครับ พี่สุดยอดได้นำกะลามะพร้าวเนี่ยมาพัฒนาอะไรต่ออีกครับ
ก็เกิดไอเดียว่าทำยังไงอยากให้มันแค่ตั้งโชว์ก็เลยต้องทำให้เกิดประโยชน์ไอเดียก็ใส่ทำที่ใส่ปากกาทั้งโต๊ะมันจะไม่ขยับไปไหนใช่ไหมทีนี้มันจะได้ทนนานแล้วได้เห็นอยู่ทุกวันเป็นของฝากของที่ระลึกครับ
แล้วนอกจากมดคันไฟแล้วเนี่ยครับยังมีกะลามะพร้าวรูปแบบไหนอีกครับ
มีโมเดลเครื่องบินแล้วก็โมเดลรถต่างๆ ตุ๊กๆเมืองตรังมีโมเดลฮาร์เลย์เป็นเอกลักษณ์ของเมืองจังหวัดตรัง
พี่สุดยอดเล่าวิธีการทำให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ที่ว่าเราทำมดนะมันมันหลายอย่างต้องเอามาผสมผสานกัน เช่นถ้ามะพร้าวเรามาประกอบกับแก่นปลายมะพร้าว แล้วก็ขามันทำจากเกสรมะพร้าว แล้วก็หัวมันทำมาจากลูกปาล์มค็อกเทล แล้วก็ตามันทำมาจากเม็ดเหลียง แล้วก็ไม้ที่เกาะเป็นไม้มงคลสำหรับชื่อไม้ตำเสา หายากแล้วก็มันทนด้วยนะครับ
กะลามะพร้าวทำยังไงให้สวยแวววาวอย่างที่เห็นครับ
แรกเลยก็ต้องเอามามาเจาะก่อน เจาะแล้วก็เอาเนื้อที่มันแห้งแล้วนะเอาออกให้หมดเลย แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเราจะมาขัด เอาหินเจียมใส่กระดาษทรายมาขัดขัดสองสามรอบ แล้วก็เอากระดาษทรายมือมาถู แล้วก็เราลงมาลงเลกเกอร์ครับ มันจะเป็นเงาของมันอย่างนี้
มดคันไฟที่เห็นอยู่เนี่ยครับใช้เวลาทำนานไหมครับแล้วราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งชิ้นเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งวัน ก็ราคาก็อยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับใช้เวลาทำกี่วันครับ
เนี่ยเหมือนฮาร์เลย์เนี่ยใช้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็อยู่ที่ว่าเราใช้จินตนาการใส่ลงไปนะครับว่ามันน่าจะเอาไอ้นั่นมาทำโช้คหรือว่าแฮนด์หรือว่าเบาะหรือว่าหม้อน้ำมันอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรากว่าจะได้แต่ละชิ้นมันต้องประดิษฐ์ประดอยแล้วก็เราตัดกะลามันชิ้นเล็กๆอะครับชิ้นเล็กๆมาประกอบกันนะครับ
แบบไหนขายดีที่สุดครับ
แบบที่ขายดีที่สุดก็คือมดกันไฟมดกันนำโชคเนี่ยครับแล้วก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคาถูกด้วยแล้วก็เป็นของที่ระลึกของฝาก
แล้วหมวกที่พี่สุดยอดสวมวันนี้คือทำมาจากอะไรครับ
หมวกเนี่ยครับทำมาจากใบมะพร้าวสดๆแล้วก็ทำทำขายในเพจยอดมะพร้าวด้วยถ้าลงสีแบบนี้แล้วก็อยู่ที่ลูกละร้อยสิบแล้วก็แบบทำสดลูกละห้าสิบบาทไม่รวมส่ง
ใครที่สนใจฝีมือสวยๆจากกะลามะพร้าวนะครับหรือว่างานจักสานอื่นๆของพี่สุดยอดเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมัน ส่วนพี่ก็เหมือนกันยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับรายการคิดมาให้